เสือสิ้นลาย ขอเป็นพ่อที่ดี เผยภาพปัจจุบันแจ๊บ เพ็ญเพชร แจ๊บ เพ็ญเพชร นักแสดงรุ่นใหญ่ที่วันนี้จะมาเปิดเผยชีวิตในวงการบันเทิงกว่า 30 ปี และย้อนเล่าประสบการณ์ความรักในอดีตกับความเจ้าชู้ตัวพ่อ โดยหนุ่มแจ๊บเผยว่า จริงๆ พี่ไม่ได้หลงตัวเอง แต่ว่าพี่ทำงานไม่เป็น คืออยู่กับบ้าน คุณแม่คุณพ่อตามใจ ไม่มีใครเคยปลุกไปทำงาน ก็จะไปสาย ไม่ตื่น แล้วก็เป็นคนติดนอนดึกมาก ดูหนังยันเช้า พอเช้ามาเขามาเรียกไปทำงานก็ไม่ยอมลุก ก็จะเลทเหมือนเวลาไปโรงเรียน ส่วนเรื่องความเป็นคาสโนวานั้น หนุ่มแจ๊บเล่าว่า ตนเองเคยคุยกับผู้หญิงทีเดียวเกือบ10 คน เคยดูหนังเรื่องเดียววันเดียวถึง3 รอบ แต่ตอนนี้ขอถอดเขี้ยวเล็บทิ้งลายทั้งหมด ตั้งแต่แต่งงานก็เลิกเจ้าชู้เลยทันที มองย้อนกลับไปมองตัวเองในอดีตแล้ว ชีวิตต่างกันคนละขั้วเลย ตอนนั้นไม่สนใจเลย เรื่องข่าว เรื่องอะไรก็เป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราจะแคร์ครอบครัวมาก ไม่อยากให้กระทบครอบครัว ไม่อยากให้ลูกรู้ บวกกับภรรยาคนนี้สเปคเลยครับ ทุกอย่างเลย เรื่องนิสัยด้วย พอคบไปนานๆเขาเหมือนเราทุกอย่าง ชอบดูหนัง ไปเที่ยวด้วยกันได้ และอีกสาเหตุที่เลิกเจ้าชู้เพราะบาปบุญมีจริง ซึ่งจริงๆเราอยากได้ผู้ชาย เพราะด้วยความที่เราอยู่กับผู้ชายมาตลอด มองถึงอนาคตเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายเราเอาเข้าโรงเรียนเก่าเราได้ง่ายๆ หาโรงเรียนง่าย พอออกมาเป็นผู้หญิงพลิกหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าหนุ่มแจ๊บนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ชนิดที่ว่าแทบไม่เชื่อสายตา พอตั้งแต่มีครอบครัว พระเอกเจ้าเสน่ห์คนนี้ก็กลายเป็นคุณพ่อและสามีที่ดีมากๆ ดูแลครอบครัว และดูจะรักและหลงลูกสาวตัวน้อยมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยเห็นจะเป็นหน้าตาอันหล่อเหลาและความมีเสน่ห์ของหนุ่มแจ๊บที่ไม่ได้ดูลดลงไปจากอดีตเลยแม้แต่น้อย คนอะไร อายุ 47 แล้วยังดูเด็กและหล่อมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้แฟนๆ คนไหนที่ยังคิดถึงผลงานการแสดงของหนุ่มแจ๊บก็ยังสามารถติดตามได้เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ